เคยเจอไหมขายอะไรก็ไม่ปังสักที วันนี้ผมมีเคล็ดลับจากหมาป่าวอลสตรีทมาฝาก รับรองยอดขายพุ่งกระฉูด สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาลับคมวาทศิลป์กัน ผมพูดด้วยน้ำเสียงกระตือรือร้น 1. เข้าใจลูกค้าให้ลึกซึ้ง รู้ว่าเขาต้องการอะไร ไม่ใช่สิ่งที่เราอยากขาย 2. นำเสนออย่างมั่นใจ ราวกับว่าสินค้าของคุณคือยาวิเศษ เฮ้ย แกใช้ครีมกันแดดอะไรเนี่ย ผิวคล้ำลงนะ เพื่อนตอบ ก็อันเดิมๆอะทำไม ลองอันนี้ดิ SPF 50 PA4+ ป้องกันแสงสีฟ้าด้วยนะ ผิวแกจะใสปริ้ง เฮ้ย จริงด้วย ซึมไวมาก ไม่เหนียวเลย เพื่อนทึ่ง เห็นไหม บอกแล้วของดีจริง ผมยิ้ม 3. ปิดการขายให้คมกริบ สร้างความรู้สึกเร่งด่วน โปรโมชั่นนี้มีแค่ 24 ชั่วโมงเท่านั้น สรุปง่ายๆ เข้าใจลูกค้านำเสนออย่างมั่นใจ ปิดการขายให้คม แค่นี้คุณก็ขายรวยแบบหมาป่าวอลสตรีทได้แล้ว ลองเอาไปใช้ดูนะครับ